I believe I can fly. I believe I can fly. I believe I can fly.
คุณผู้ชมครับวันนี้ครับก็จะพาคุณผู้ชมนะครับมาไหว้ขอพรหลวงพ่อสมหวังรวยทันใจนะครับ ตั้งอยู่ที่เลขที่ 444 หมู่ 7 ตำบลท่าบุญมี อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีนะครับ แต่เดิมนะครับวัดหนองงูเหลือมแห่งนี้นะครับก็เป็นหนองน้ำใหญ่นะครับ แล้วก็มีงูเหลือมมาหากินจำนวนมากนะครับก็เลยชื่อว่าวัดหนองงูเหลือมนะครับ มีพื้นที่ทั้งหมด 14 ไร่ 1 งาน 42 ตารางวานะครับ แต่เดิมเป็นสำนักสงฆ์หนองงูเหลือมนะครับ ต่อมาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นวัดหนองงูเหลือมในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2520 นะครับ จุดแรกที่เราเข้ามานะครับ คุณผู้ชมจะเห็นช้างเอราวัณนะครับ เป็นจุดแรกที่ผมแวะ ลอดท้องช้างนะครับ แล้วก็อธิษฐานขอพรตามภาษาของผมนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็แวะเดินไปไหว้เจ้าแม่ตะเคียนนะครับ แล้วก็ขอโชคขอราบนะครับสำหรับคนที่ชอบการขอโชคขอราบขอเลขนะครับ มาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ มีผู้คนถูกรางวัลกันไปหลากหลายนะครับ มากน้อยแล้วแต่กำลังบุญกำลัง ศรัทธาของแต่ละท่านนะครับ ซึ่งเจ้าแม่ก็คงจะประทานให้ตามความเหมาะสมนะครับ ชุดแก้บนก็มีจำนวนมากมายนะครับคุณผู้ชมครับไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ที่นี่นะครับเรียกได้ว่ามาที่นี่จบที่เดียวนะครับ หรือชาวบ้านเขาเรียกว่า one stop service ครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะต้องเข้าไปดูพระอุโบสถครับก็ต้องผ่านเครื่องนะครับ ผ่านเครื่องพ่นฆ่าเชื้อนะครับ แต่ที่นี่ครับมีระบบรักษาความปลอดภัยอันเป็นเลิศเลยนะครับคุณผู้ชมครับ รับรองว่าคุณผู้ชมปลอดจาก เชื้อโรคแน่นอนเลยครับ เห็นไหมเครื่องพ่นโอ้โหผมนี่พ่นทั้งตัวเลยครับคุณผู้ชมครับ จุดนี้นะครับผมกำลังพ่นยานะครับ หลังจากที่ผมพ่นเสร็จครับ ผมก็เดินดิ่งลงมานะครับ มาพบกับวัตถุมงคลนะครับ มีทั้งพระเครื่อง มีทั้งเครื่องราง มีทั้งผ้ายันนะครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ เครื่องรางของขลังเหล่านี้นะครับ อยู่ที่ความศรัทธาความชื่นชอบนะครับ ท่านก็เช่าบูชาไปตามกำลังของท่านที่มีนะครับ มีให้เราเลือกมากมายนะครับ จะเป็นของฝากสำหรับผู้ใหญ่นะครับ ในช่วงเทศกาลหลังออกพรรษานี้นะครับ ถือว่าเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ ท่านจะได้ทำมาค้าขึ้นนะครับ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ปีนี้ทั้งปีเราเจอแต่เรื่องร้ายๆมานะครับ แต่ช่วงนี้ช่วงปลายปีนะครับ ก็เราควรจะหาสิ่งที่เป็นมงคลเข้ามาในชีวิตของเรานะครับ มาที่นี่รับรองไม่ผิดหวังครับคุณผู้ชมครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็เข้ามาด้านในตรงศาลานะครับ มาเตรียมดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เพื่อที่จะไปกราบขอพรบารมีหลวงพ่อสมหวังนะครับ ดอกไม้ธูปเทียนใส่ เงินตามกำลังทรัพย์นะครับ แล้วตรงจุดนี้คือจุดที่จะอธิษฐานจิตนะครับ ผมก็ได้ทำการจุดธูปจุดเทียนนะครับ แล้วก็อธิษฐานจิตนะครับขอให้มีคนติดตามครบ 1,000 คนนะครับ ผมก็จะมาสวดมนต์ ถวายท่าน 9 บทนะครับ ก็พ่อแม่พี่น้องทุกท่านก็ช่วยเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อทันใจนะครับ ผู้คนจำนวนมากนะครับ ก็มาแปะทองนะครับ จนตัวท่านนี้เหลืองอร่ามนะครับเรืองรองดุจทองนะครับ โอ้โห เห็นแล้วปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างมากนะครับคุณผู้ชมครับ และที่สำคัญนะครับ ก็มีทั้งพระรูปจำลองของพระเกจินะครับ แล้วก็ยังมีรูปจำลองของไอ้ไข่นะครับมานะครับ และที่สำคัญนะครับ ก็ยังมีการรูปจำลองของท่านฤาษีนะครับ ฤาษีนะครับสำหรับการที่ครอบครูนะครับ ก็ไม่ผิดหวังเช่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปจำลองขององค์ หลวงปู่ทวดนะครับ แล้วก็รูปจำลองของไอ้ไข่นะครับ ก็คนก็แปะทองกันจำนวนมากครับ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับ ก็อธิษฐานจิตกันได้เลยครับ ตามแต่กำลังบุญกำลังกรรมของท่านนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือการใส่น้ำมันตะเกียงก็ใส่ตามกำลังศรัทธาครับ ผมก็ใส่ไป 20 บาทครับ ตามกำลังศรัทธาของผมนะครับ ก็ใส่นะครับ เพื่อที่จะอธิษฐานจิตว่าขอให้ชีวิตของกระผมนั้นนะครับ มีแต่แสงสว่างนะครับ ขอให้พบแต่สิ่งที่ดีปราศจากความทุกข์ใจนะครับ แล้วก็อธิษฐานว่าขอให้เห็นดวงตาเห็นธรรมนะครับ ทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับ ก็แล้วแต่ท่านนะครับ อธิษฐานกันไปนะครับ ตามกำลังวันเกิดของท่าน ผมเกิดวันพุธนะครับ ผมก็เอาไปอธิษฐานต่อหน้าองค์พระประจำวันเกิดของผมนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ เห็นไหม ไฟยังจุดสว่างโชติช่วงนะครับ แหม เป็นอะไรที่รู้สึกอิ่มเอิบใจนะครับ สำหรับคนที่ชอบความสงบเงียบไม่ชอบความวุ่นวายนะครับ ที่นี่รับรองไม่ผิดหวังนะครับ สีเหลืองทองนะครับ แหม ดูแล้วมันชื่นอกชื่นใจจริงๆนะครับ ที่นี่เงียบสงบนะครับ แล้วก็ผู้คนไม่พลุกพล่านนะครับ ที่สำคัญนะครับ องค์หลวงพ่อสมหวังที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ หลวงพ่อสมหวังนะครับ เป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งอดีตท่านเจ้าอาวาสนะครับ เคยไปที่ประเทศอินเดียนะครับ แล้วก็ท่านก็นิมิตฝันนะครับ ว่ามีพระทรงเครื่องมาปรากฏกายต่อหน้าท่านนะครับ จึงมีการจัดสร้าง อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมจะแนะนำคุณผู้ชมก็คือการมาไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับ ก็เพื่อเป็นการช่วยเหลือสรรพสัตว์ในโลกใบนี้ให้มีชีวิตอยู่ต่อนะครับ แล้วก็ทำบุญถวายโลงศพนะครับ แก่ผู้ไร้ญาติขาดมิตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ เป็นผู้ที่เสียสละทรัพย์ด้วยจิตอันเป็นกุศลนะครับ และก็ขอพรองค์เทพทันใจนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะได้สุขสมหวังทันใจดั่งใจหมายเช่นกันนะครับ แล้วก็ไปกราบขอบารมีแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ด้วยรอยเท้าพุทธบาทจำลองนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งภายในวัดนะครับ และก็จุดที่เป็นไฮไลท์นะครับ ก็คือจุดที่ลอดโบสถ์นะครับ ซึ่งที่นี่ก็ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญและโดดเด่นนะครับ คือการลอดโบสถ์เพื่อสะเดาะเคราะห์นะครับ เสริมดวงชะตานะครับ ตามความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ ต้องใช้วิจารณญาณนะครับ และที่สำคัญนะครับ ภายในใต้พระอุโบสถแห่งนี้นะครับ ก็ทำไว้สำหรับการลอดนะครับ แล้วก็ระหว่าง ข้างด้านในนะครับ ก็จะพบเห็นพระเกจิจำลองนะครับ มากมายครับ ทั่วประเทศไทยนะครับ ตั้งเรียงรายนะครับ ให้เราได้กราบสักการะระลึกถึงคุณงามความดีของท่านนะครับ ปฏิปทาของท่านเหล่านี้นะครับท่านก็เป็นพระที่บรรลุอรหันต์บรรลุธรรมกันไปหมดแล้วนะครับซึ่งก็ได้สู่พระนิพพานกันไปหมดแล้วนะครับเราก็ระลึกถึงคุณงามความดีของท่านนะครับแล้วก็ประพฤติตนอยู่ในกรอบในศีลในธรรมนะครับตามคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ทั้งหลายทั้งมวลนะครับ อันนี้คือตรงบริเวณด้านในนะครับด้านใต้นะครับด้านใต้พระอุโบสถนะครับคุณผู้ชมก็จะพบเห็น รูปจำลองของพระเกจิทั่วประเทศไทยนะครับ เช่นหลวงปู่สุขก็ดีนะครับมีตั้งแต่หลวงปู่สุขหลวงพ่อคูณ นะครับ หลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับก็มีหมดนะครับมาผม กล่าวชื่อมาไม่หมดนะครับเยอะมากครับ ใครที่มีโอกาสเข้ามานะครับก็ คงจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ เพราะว่าปีทั้งปีนะครับเราผ่านแต่เรื่องร้ายๆมานะครับต้นปีก็โควิดกลางปีก็น้ำท่วมนะครับและตอนนี้สถานการณ์กำลังจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับผมก็อยากให้คุณผู้ชมนะครับมากราบไหว้ขอพรนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลกับตนเองและก็ครอบครัวนะครับหลังจากที่เราไปขอบารมีแห่งองค์หลวงพ่อปลดหนี้มาแล้วครับเราก็มาขอบารมีแห่งองค์หลวงพ่อสมหวังนะครับ ปลดหนี้สมหวังสมหวังปลดหนี้ซึ่งเป็นคำที่คล้องจองกันมากนะครับมีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบการไหว้พระ ทำบุญในสถานที่อันเงียบสงบนะครับที่นี่รับรองไม่ผิดหวังครับที่นี่มีกิจกรรมมากมายหลากหลายให้ท่านได้กระทำกันนะครับโดยเฉพาะการไหว้พระขอพรนะครับ หลังจากที่เราลอดโบสถ์เสร็จนะครับเราก็เดินออกมาตรงบริเวณด้านหลังนะครับด้านหลังโบสถ์นะครับแล้วเราก็จะขึ้นไปบนพระอุโบสถนะครับ ซึ่งข้างบนพระอุโบสถนี้ครับระหว่างทางนะครับเราจะพบกับองค์พญาครุฑนะครับเราก็ต้องแวะไหว้เพื่อขอพรสักนิดหนึ่งนะครับองค์พระพญาครุฑนะครับพญาครุฑ แล้วก็มีพระนารายณ์นะครับเขาเรียกว่าพระนารายณ์ทรงครุฑนะครับอันนี้เราก็แวะไหว้ขอบนบานศาลกล่าวบารมีอะไรต่างๆแล้วก็แล้วแต่เรานะครับอันนี้ซึ่งแล้วแต่เราที่จะ ขอพรนะครับ ตรงนี้คือบริเวณบนพระอุโบสถนะครับเราก็จะพบขันน้ำมนต์ขนาดใหญ่นะครับ ก็น้ำก็สามารถตักไปได้เลยครับ ตักไปไว้ทำเป็นน้ำมนต์ประจำบ้านก็ได้นะครับเป็นสิริมงคลทั้งนั้นนะครับนี่ครับตรงนี้คือจุดไฮไลท์สำคัญนะครับคือองค์หลวงพ่อ สมหวังนะครับ องค์หลวงพ่อสมหวังนะครับสวยงามมากนะครับบารมีล้นหลามนะครับขอพรสิ่งใดได้สิ่งนั้นนะครับขอพรแค่เพียงแค่หนึ่งเรื่องนะครับและเรื่องนั้นจะสมหวังทันทีนะครับก็ขอให้เราอธิษฐานเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับหลวงพ่อสมหวังนะครับหรือที่เรารู้จักกันอีกชื่อหนึ่งก็คือพระอุดมมงคลไพศาลนะครับแต่ที่ชาวบ้านคุ้นหูคุ้น ตากันก็คือหลวงพ่อสมหวังรวยทันใจนะครับ ก็ขอให้ทุกคนที่เข้ามาไหว้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนสมหวังในทุกๆเรื่องนะครับ สมหวังในหน้าที่การงานนะครับปลดหนี้ปลด ต่างๆปลดหนี้ปลดสินนะครับ ก็ขอให้มีชีวิตที่ดีขึ้นร่ำรวยเป็นหมื่นล้านแสนล้าน นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นตื่นมาก็ขอให้ได้เงินแสนหายใจเข้าออกก็ขอให้
เรียนสมปรารถนานะ
รวยเป็นหมื่นล้านแสนล้านนะครับ ใครที่เข้ามาณบริเวณแห่งนี้นะครับ
สมัยจะโดนกันเยอะมันมีไก่ตัวใหญ่มี คนมาปุกปากโต๊ะพระเครื่องได้คนถูกตลอด
ก็จะมีระหว่างนี้ครับก็มีสาธุชนมาไหว้กันเป็นจำนวนมากนะครับ
มีถูกลอตเตอรี่
สวยงามมาก
ไม่ใครให้ อ๋อ เอาไปบ้านก็ได้ไปจุดที่บ้านจุดที่นี่ก็นั่งรอกันอยู่อีก หรือจะจุดที่นี่ก็ตามใจ ดอกไม้ ได้บูชาพระคุณพ่อพระคุณแม่พาน เติมเสริมไปแล้วก็จะได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขจ้า มารดาที่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั่นแหละ พวกนี้จะลงมาจากบนสวรรค์แล้ว พวกเราก็จะให้มาร่วมตักบาตรเทโวโรหณะหรือตักบาตรดาวดึงส์ นะก็มาร่วมกัน เป็นข้าวต้ม มัดหรือว่าเป็นข้าวต้มหาง พวกนี้ก็มีข้าวสารอาหารแห้งอย่างนี้ ศาลาถวายภัตตาหาร ได้ยินเสียงพลุได้ยินแล้ว สมัยโบราณ นะสมัยพุทธกาลไม่มีเครื่องเสียงก็ใช้พลุเป็นสัญญาณ